ข้อดี 10 อย่างของการใช้ถุงปลูกแสนดี ข้อ 1 การระบายน้ำที่ดี ช่วยป้องกันการเกิดน้ำขังซึ่งเป็นสาเหตุของโรครากเน่า ข้อ 2 การระบายอากาศที่ดี ช่วยให้การไหลเวียนของอากาศผ่านถุงได้ง่าย ส่งผลให้รากพืชได้รับออกซิเจนเพียงพอ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญต่อการเจริญเติบโตของพืช ข้อ 3 การป้องกันรากพันกัน ด้วยการระบายอากาศที่ดี รากพืชจะไม่เติบโตเป็นวงกลมภายในถุง แต่จะมีการตัดรากแบบธรรมชาติ ซึ่งส่งเสริมการเจริญเติบโตของรากใหม่ ข้อ 4 ถุงปลูกแสนดีทำจากวัสดุที่มีความแข็งแรง ทนทานและยืดหยุ่นทำให้สามารถใช้งานได้ยาวนานและทนทานต่อการใช้งานซ้ำ ข้อ 5 การควบคุมอุณหภูมิ วัสดุที่มีการระบายอากาศได้ดี ช่วยลดความร้อนสะสมในดินทำให้ดินไม่ร้อนเกินไปในช่วงกลางวัน ช่วยให้รากพืชเจริญเติบโตได้ดีขึ้น ข้อ 6 เคลื่อนย้ายง่าย สามารถเปลี่ยนตำแหน่งปลูกได้ตามต้องการ ข้อ 7 ใช้ในพื้นที่จำกัด ถุงปลูกแสนดีเหมาะสำหรับการปลูกพืชในพื้นที่จำกัด เช่น บนระเบียงหรือในสวนแนวตั้ง ข้อ 8 ประหยัดพื้นที่ ถุงปลูกสามารถใช้ในพื้นที่จำกัดได้ดี สามารถวางเรียงกันหรือวางในแนวตั้งเพื่อให้ใช้พื้นที่อย่างคุ้มค่า ข้อ 9 เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ถุงปลูกสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ช่วยลดการใช้พลาสติก ข้อ 10 สนับสนุนการปลูกพืชผักแบบออร์แกนิก การใช้ถุงปลูกช่วยให้สามารถควบคุมคุณภาพของดินและปุ๋ยที่ใช้ ทำให้สามารถปลูกพืชผักแบบออร์แกนิกได้ง่ายขึ้น ด้วยข้อดีทั้ง 10 ข้อ การใช้ถุงปลูกแสนดีจึงเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่ต้องการปลูกพืชผักและสมุนไพรในบ้านหรือในพื้นที่จำกัด ถุงปลูกมีให้เลือกหลายขนาดตามความเหมาะสมของพืชผักสมุนไพรที่เราจะปลูก สนใจกดดูรายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าสีเหลืองด้านล่างครับ
ใครบอกว่าถุงปลูกแสนดีใบเล็กๆ แบบนี้จะปลูกผักแล้วไม่สวย สวยค่ะทุกคน นี่คือพริกหนุ่มนะ ติดลูกแล้ว ไม่ใช่แค่ปลูกผักได้สวยนะคะ ถุงเขาก็สวย เอาตั้งเอาวางตรงไหนในบ้านก็สวยค่ะทุกคน ถุงปลูกแสนดีแบบนี้มันขึ้นรูปแบบสานค่ะทุกคนทำให้มันระบายน้ำระบายอากาศได้รอบถุง รดน้ำหนักๆ หรือว่าฝนตกหนักๆ ไม่มีท่วมขังระบายออกได้หมด รากของพืชในนี้นะคะ มันก็จะแผ่ขยายได้ดี เพราะว่าดินมันจะร่วนซุย เพราะว่ามันระบายอากาศได้ดีใช่ไหมคะทำให้ผักของเรามันงามแบบนี้ทุกคนพริกหนุ่มติดลูกดกมากเห็นไหมเนี่ยมีแต่ลูกทุกข้อตาเลย แล้วก็ติดลูกใหญ่ได้จริง ๆ นะบุ๋มนะคะ ใช้ถุงปลูกแสนดีในการปลูกผักหลากหลายชนิดหลากหลายขนาด อันนี้ก็พริกเหมือนกัน ยกย้ายสะดวกค่ะทุกคนนี่เลย ถุงที่บุ๋มใช้ปลูกพริกอยู่ตอนนี้คือขนาด8คูณ15นะคะ แล้วมันก็ยังมีขนาด5คูณ8ที่ใช้ปลูกพวกผักสลัด5คูณ11อันนี้คือ5คูณ11ตัวนี้บุ๋มใช้ปลูกสะระแหน่อยู่ เห็นไหมสวยๆหอมๆแบบนี้เลย นี่ค่ะทุกคน แล้วก็ขนาดใหญ่สุดคือ10คูณ20ปลูกพริกปลูกมะเขือมะเขือเทศได้ เพื่อนๆคนไหนมองหาถุงปลูกแสนดีนะ บุ๋มจะปักพิกัดไว้ให้ เอาไปปลูกพืชผักสวนครัวสวยๆแบบนี้นะคะ ทุกคน จะปลูกแล้วขายยกถุงแบบนี้ หรือปลูกแล้วเด็ดพริกเป็นลูกขายก็ได้ หรือจะปลูกไว้ชม ไว้สวยงามไว้กินเองก็ได้หมด พื้นที่ดินเหนียวดินแข็งขุดดินไม่เข้า อยากปลูกง่ายๆ ดูแลเรื่องหญ้า ให้น้ำให้ปุ๋ยง่าย แนะนำถุงปลูกแสนดี ถ้าใครยังไม่มีนะ อยากเอาไปทดลองใช้ หรือว่าใช้เป็นประจำอยู่แล้ว ใกล้หมด อยากใช้เพิ่ม กดเอาในตะกร้านะคะ